สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้วันฟ้าขาวดาวแจ้งนะครับ เรามารีวิวรวมฮิตรถและมาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตคันที่ยังอยู่ให้พี่น้องได้ชมนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ บางคนก็FC บางท่านก็ไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ก็อยากให้บอกชื่อรุ่น บอกชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อ แล้วก็เป็นรถรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ก็โทรมาถามกันนะครับ ก็จะมาแจ้งรายละเอียดไปแต่ละคันแต่ละคัน ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้มีหลายคันหลายราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถ Honda เป็นรถยี่ห้อ Honda นะครับ รุ่นเวฟ100 U บอกนะครับ เป็นรถปีพ.ศ. 2552 นะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเรียกว่า เวฟ100ปี 05 นะครับ เป็นรถบ้านๆเดิมๆนะครับ 3 จุดไม่เชื่อม ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควัน รถเครื่องไม่เคยแกะ เครื่องดีภาษี 68 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ 3 จุดไม่เชื่อม ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควัน ไม่เคยติดพ่วงนะครับ เป็นรถเดิมๆ ชุดสีแท้ติดรถอยู่บอกไม่หักนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรใช้ได้นะครับ อยู่เบาะก็ไม่หักเบาะก็ล็อกได้นะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ เข็มไมล์วิ่ง เกียร์น้ำมันใช้งานได้ปกตินะครับ โช้คมือก็ใช้ได้ นะครับแฮนด์ตุ้มปลายแฮนด์อยู่ครบนะครับ ระบบไฟใช้ได้นะครับ ดิสเบรกหน้าหลังดำนะครับ เครื่องแห้งๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ใครซื้อรถใหม่ไม่ทันหาซื้อไม่ทันก็คันนี้เลยนะครับ เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันนะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ Honda Wave 100 U บอกนะครับ บางโซ่ก็อยู่ครบนะครับ ล้อเดิมซี่ลวดเดิมนะครับ ซี่ลวดเดิมนะครับ สายไม้แท้ติดรถนะครับถ้าสายไม้เราเปลี่ยนใหม่มันจะเส้นใหญ่ๆนะครับถ้าสายไม้ติดรถมันจะเส้นเรียวๆอย่างนี้นะครับ รถสวยครับเครื่องสวยมากนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเครื่องแห้งๆไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเครื่องแห้งๆนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดีภาษี67นะภาษี68นะครับเครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ พี่น้องหารถสวยๆเดิมๆดีๆไว้ใช้งาน ก็ตัดสินใจเลยนะครับ คันนี้เป็นรถพร้อมใช้งาน ใช้งานยาวๆไปเลยนะครับ ภาษี668นะครับ121สัญลักษณ์เดิมดีนะครับ เรารถไม่สตาร์ทเราก็กดโช้คนะครับเพราะว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะครับทั้งวันนะครับ ครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรไฟต่ำไฟสูง ใช้งานได้ครบนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ คันต่อมานะครับก็เป็นเรียบร้อยอยู่บอกเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี50นะครับปีพ.ศ. 2550เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดี ภาษี68เช่นกันนะครับ3จุดไม่เชื่อมนะครับไม่เลื่อนไม่หอนไม่ผ่อนนะครับ ไม่เคยติดพ่วงยูบอกไม่หัก ระบบไฟก็ใช้ได้ครบเช่นกันนะครับ เข็มไม้ไม่หักเข็มน้ำมันไม่หักนะครับ เครื่องดีแบตมีแต่ดังนะครับ สัญลักษณ์ก็ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องแห้งๆสวยๆนะครับ เครื่องดีนะครับ ลืมบอกราคาแล้วครับคันนั้นราคา 16,900 นะครับคันนี้นะครับ คันนี้ราคา 13,900 นะครับ แล้วก็มาคันนี้กันเลยนะครับ เวฟ125เป็นรถสวยๆเดิมๆดีๆรถบ้านๆนะครับ เครื่องดีแบตมีแต่ดังยูบอกไม่หัก3จุดไม่เชื่อมไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันเช่นกันนะครับ ตัวนี้คือรถ Honda Wave 125 ปีพ.ศ. 2505 ผมก็ลืมนะครับน่าจะเป็นปี 52 หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเวฟ125นะครับ Honda Wave 125นะครับ3จุดไม่เชื่อมนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังดำเครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิม อายุบอกไม่หักเบาะล็อกได้นะครับ เบาะล็อกได้นะครับระบบไฟก็ใช้ได้ครบนะครับไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมเช่นกันนะครับ เครื่องแห้งๆเช่นกันนะครับไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ เวฟ125คันนี้ราคา 16,900 เช่นกันนะครับ3คันแล้วนะครับคันแรก 16,900 คันกลาง 13,900 คันนี้เวฟ125 R นะครับราคา 16,900 เช่นกันกับคันแรกนะครับ แล้วก็มาคันนี้นะครับคันแดงเป็นเวฟร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพ.ศ. 2547 นะครับ เป็นรถ Honda Wave 100เป็นรถยี่ห้อ Honda Wave 100 ปีพ.ศ. 2547 เป็นตัวสติกเกอร์ใหญ่ไม้สีฟ้านะครับ สำหรับเวฟร้อยท้ายมนตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวท้ายแหลมนะครับ ตัวท้ายแหลมก็คือคันสุดท้ายก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นปี52นะครับ ถ้าจากนั้นไปก็จะเป็นหัวฉีดนะครับ ตัวนี้คือตัวไม้สีฟ้าท้ายมนตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็ซ่อมง่ายนะครับสำหรับคันนี้ก็เครื่องดีเครื่องเดิมนะครับ3จุดไม่เชื่อมไม่เคยติดพ่วงนะครับ เครื่องดีเป็นรถน่าใช้งานนะครับ เบาะคอล็อกได้นะครับ นี่นะครับ เป็นไมค์สีฟ้านะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ใหญ่นะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ3จุดไม่เชื่อมเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องดีนะครับเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง เพื่อประกอบการตัดสินใจนิดนึงนะครับ เครื่องดีมากนะครับ คันนี้ผมลองขี่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เครื่องดีคลัตช์ดี ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่แรงดีนะครับเหมือนคลัตช์รถใหม่เลยนะครับ เพราะว่าการออกตัวมันไม่ลื่นมันไม่อืดนะครับ คันนี้ถ้าใส่พ่วงนี่ได้เลยนะครับ ลากพ่วงได้สบายๆนะครับ เพราะว่า คลัตช์ดีแรงขับเคลื่อนมันดีนะครับคันนี้ก็ถือว่าผ่าน นะครับพี่น้องท่านใดสนใจ หารถดีๆไปใช้งานก็เลือกเลยนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าจะไปใช้งานเลยขี่ไปไร่ไปนาไปป่าไปเขาไปห้วยไปหนองนี่ก็คันนี้เลยนะครับ ราคาที่ผมลงไว้ ผมน่าจะลง 8,900 นะครับคือคลิปเมื่อวานนี้แหละครับถ้าใครอยากดูรายละเอียดแบบเต็มๆก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปเมื่อวานนี้นะครับก็คันเดียวกันนี่นะครับคันนี้ราคา 8,900 นะครับ พี่น้องสนใจสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตกัน4คันนะครับเวฟ100 U บอก2คันเวฟ125 1คัน แล้วก็เวฟ100ท้ายมน1คันนะครับ คันแรก ราคา 16,900 นะครับ สำหรับคันสวยๆเดิมๆดีๆชุดสีแท้ติดรถนะครับ 16,900 คัน2 13,900 นะครับ แล้วก็คันเวฟ125ภาษีเต็มเล่มโอนเช่นกันนะครับ รับประกันการโอน 100% เลยนะครับ เครื่องเดิมๆเครื่องแห้งๆชุดสีแท้ติดรถ3จุดไม่เชื่อมไม่เคยพ่วงคันนี้ก็ราคา 16,900 เช่นกันนะครับ ส่วนคันนี้นะครับราคา 8,900 นะครับท่านใดหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานแล้วก็เครื่องดีนะครับเป็นรถพร้อมใช้งานใช้งานยาวๆเลยก็คันนี้เลยนะครับราคา 8,900 นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2520 นะครับสกูปปี้ไอตัวพิเศษนะครับ ตัวใหม่ๆเลยนะครับ เป็นรถส่งเด็กไปโรงเรียนนะครับแต่ว่ามันเขาขี่รับเด็กมาโรงเรียนมาจอดไว้ก็รีวิวด้วยกันเลยนะครับเป็นรถอยู่บ้านนี่ครับเป็นรถใช้งานอยู่บ้านนะครับแต่ว่าถ้ามีคนสนใจก็ขายเช่นกันนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับรับประกันการโอน 100% หรือว่าพี่น้องจะให้โอนให้ก็ได้นะครับ ภาษี 69 เลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับชุดสีแท้ติดรถล้อแท้วงล้อแท้ที่ลวดแท้นะครับ มันไม่แท้แต่ว่าขี้นกนี่แหละมันมาจอดอยู่ใต้ร่ม ไม้เนี่ยมันก็มีนกมาจับนะครับ มันก็จะสีไม่ใสไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นรถปีใหม่ๆนะครับรถปี 2020 นะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับโอ้ตัวนี้ต้องกำเบรกนะนี่มันถึงจะติดนะ กำเบรกแล้วก็สตาร์ทเนาะ กำเบรกสตาร์ท ครับ ไมล์ได้ 33,000 กิโลนะครับระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับเข็มไมล์ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรใช้งานได้ครบ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม เด็กขี่ได้ผู้ใหญ่ขี่ดีประหยัดน้ำมัน ขี่นิ่มๆเลยนะครับเติมน้ำมันไว้โอ้เต็มถังเลยนะครับเพิ่งบกไปขีดเดียวเองครับ เป็น LED นะครับ เครื่องแห้งๆนิ่มๆเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ รถเดิมรถดีเครื่องไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ พี่น้องชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึง <laughs> รถทุกคันนะครับพี่น้องรถทุกคันของร้านช่างปัญญาพาทำหรือว่าช่องช่างปัญญาพาทำ หรือว่า ร้านช่างปัญญาบริการนะครับรถทุกคันมีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีบริการส่งทั่วไทยนะครับแถวกทม.ภาคใต้ภาคเหนือ ก็มีรถ ตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับแต่ว่าแถวอีสานบ้านเราผมก็ไปส่งเองนะครับ แถวอีสานบ้านเฮาไปส่งเองพี่น้อง แค่พี่น้องโทรมาแจ้งความจำนงนะครับ หรือว่าแจ้งเจตนาว่าสนใจคันนี้จะเอาคันนี้นะครับ ผมก็สิฟ้าวไปส่งพี่ส่งน้องนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ พี่น้องมักคันใด สนใจคันใด ก็โทรมาแจ้ง โทรมาสอบ โทรมาถาม หรือว่าพี่น้องมีรถเก่าอยู่แล้ว หรือว่าใช้งานมาโดนแล้ว หรือว่าซ่อมอีกซ่อมแล้ว ซ่อมบ่แล้วจักเทื่อจั่งซี้นะครับ มันซ่อมบ่ถึง มันจั่งซี้ ช่างบ่ถึง หรือว่าคนบ่ถึงก็บ่ฮู้ หรือว่าเฮาแบบว่าบางเทื่อมันก็ซ่อมยากนะครับ รถบางเทื่อก็ซ่อมบ่แล้วเด้ เป็นปัญหาจุกจิกนะครับ นั่นก็ปัญหานั่น นั่นก็ปัญหานี่ นั่นก็ปัญหานี่ นั่นก็ปัญหานั่น อยู่จั่งซั้นนะครับ บ่จบนะครับ อยากเอามาแลกคันใหม่ มาเทิร์นคันใหม่จั่งซี้ก็โทรมาสอบมาถามได้พี่น้อง มักคันไหน สนใจคันไหน เฮามาคุยกันได้ เว้ากันเล่น คือพี่คือน้องกันนี่ก็ได้นะครับพี่น้อง จั่งใดก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ หรือว่าพี่น้องสิขายรถให้นะครับ อ้อมๆแอ้มๆ หรือว่าอยู่บ้านใกล้บ้านไกล อยากจะขายรถจั่งซี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ จะซื้อ จะขาย จะแลก จะเทิร์น รวมฮิตที่เบอร์เดียวนะครับ 0612812594 เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มักคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ